สวัสดีค่ะ อาจารย์บุศราศิริ ธนะ จากภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สื่อการสอนเรื่องพายุหมุนเขตร้อน นักเรียนจะได้เรียนรู้ปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้เกิดพายุหมุนเขตร้อน รวมถึงระดับความรุนแรงของพายุหมุนเขตร้อนค่ะ นักเรียนลองมาติดตามสื่อการสอนนี้กันเลยนะคะ
เคยคิดหรือไม่ว่าพายุไต้ฝุ่นก่อตัวขึ้นได้อย่างไร ไต้ฝุ่นเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่มีระดับความรุนแรงสูงที่สุด หากพายุที่อยู่ในระดับความรุนแรงที่เราเรียกว่าไต้ฝุ่นผ่านไปบริเวณใด จะทำความเสียหายต่อบริเวณนั้น ไม่ว่าจะเป็นพายุลมแรง ฝนตกหนัก น้ำท่วมทำให้ต้นไม้โค่นล้ม บ้านเรือนเสียหาย ดังในอดีตเมื่อปีพุทธศักราช 2532 มีพายุไต้ฝุ่นชื่อเก เคลื่อนที่ผ่านบริเวณอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ในขณะนั้นทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนัก เราลองมาดูกันว่า พายุหมุนเขตร้อนนั้นก่อตัวขึ้นได้อย่างไร พายุหมุนเขตร้อน คือ พายุหมุนที่มีแหล่งกำเนิดอยู่เหนือพื้นน้ำมหาสมุทรในบริเวณเขตร้อน โดยมีลมแรง มีเมฆ และฝนตกหนักในบริเวณพายุ ในแถบบ้านเราที่คุ้นเคยกันมาก คือพายุไต้ฝุ่น พายุหมุนเขตร้อนจะก่อตัวขึ้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ส่วนใหญ่เคลื่อนตัวอยู่ในร่องความกดอากาศต่ำเหนือพื้นน้ำทะเล หากในบริเวณนั้นอุณหภูมิน้ำทะเลอุ่นเพียงพอที่เอื้อต่อการพัฒนาของหย่อมความกดอากาศต่ำ พื้นผิวน้ำในมหาสมุทรที่มีอุณหภูมิสูงนี้ เป็นแหล่งพลังงานความร้อนที่ใช้ในการก่อตัวและขับเคลื่อนของพายุหมุนเขตร้อน โดยอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการพัฒนาเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้นั้น จะต้องมีอุณหภูมิที่ผิวน้ำไม่ต่ำกว่า 26.5 องศาเซลเซียส เนื่องจากโครงสร้างของพายุหมุนเขตร้อน หากเราพิจารณาอุณหภูมิจากหน้าตัดของพายุจะเห็นว่าอุณหภูมิใกล้บริเวณที่เป็นจุดศูนย์กลางของพายุนั้น จะสูงกว่าอุณหภูมิโดยรอบเมื่อตำแหน่งห่างออกมาจากศูนย์กลาง นอกจากอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้ว ตำแหน่งในการก่อตัวของพายุก็มีส่วนสำคัญ เนื่องจากพายุเป็นการหมุนเวียนรอบศูนย์กลาง ดังนั้นแรงที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องคือ แรงโคริโอลิส ซึ่งแรงนี้เกิดการหมุนรอบตัวเองของโลก และจะมีค่ามากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับละติจูดของโลก ทั้งนี้ที่เส้นศูนย์สูตร ค่าโคริโอลิสมีค่าเท่ากับ 0 พายุจะก่อตัวได้ต่อเมื่อ แรงโคริโอลิสจะต้องมีกำลังแรงมากพอ ตำแหน่งละติจูดที่เหมาะแก่การก่อตัวของพายุ คือ ตำแหน่งที่อยู่สูงกว่า 5 องศาขึ้นไป นอกจากนี้การหมุนเวียนโดยรอบศูนย์กลางพายุ มีลักษณะเช่นเดียวกับการหมุนเวียนรอบความกดอากาศต่ำทั่วไป ในซีกโลกเหนือจะมีทิศทางทวนเข็มนาฬิกา และมีทิศทางตามเข็มนาฬิกาในซีกโลกใต้ แต่หากพิจารณาระดับสูงขึ้นไป จะเป็นลมที่พัดออกจากศูนย์กลาง ในทิศตามเข็มนาฬิกาในซีกโลกเหนือ และกลับกันในซีกโลกใต้ การหมุนเวียนของลมเป็นปัจจัยที่สำคัญอีกปัจจัยหนึ่ง ในขณะที่พายุก่อตัวนั้น ลมที่พัดอยู่สองระดับความสูงใกล้พื้นน้ำควรมีลักษณะของลมเฉือนอยู่น้อย หรือแทบไม่มีเลย แบบที่เราเรียกว่า ลมเฉือน หรือวินเชีย เนื่องจากหากมีลมเฉือนพัดอยู่มากเกินไป จะทำให้การหมุนเวียนของลมเกิดขึ้นได้ยาก ซึ่งสาเหตุการเกิดลมเฉือนนั้น เกิดได้ทั้งลมที่พัดต่างทิศทางกัน หรือลมที่พัดในทิศเดียวกัน แต่มีความเร็วต่างกัน แต่ในกรณีของพายุจะหมายถึงการเกิดลมเฉือนที่เกิดจากการพัดของลมในทิศตรงกันข้ามกันเป็นหลัก ซึ่งหากมีลมเฉือนแรงในระดับบน จะส่งผลให้การหมุนของลมในระดับล่างเกิดขึ้นได้ยาก นอกจากนี้การหมุนเวียนของลมในระดับสูง จะเป็นลมหมุนออกจากศูนย์กลาง หรือที่เราเรียกว่า outflow ซึ่งลมจะพัด divergent ออกจากกัน ปัจจัยที่เอื้อต่อการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อน มีทั้งปัจจัยจากพื้นผิวทะเล และจากบรรยากาศเบื้องบนเหนือพื้นน้ำทะเลขึ้นไป มีทั้งปัจจัยที่เป็นข้อมูลธรรมดา และข้อมูลด้านเทคนิควิชาการ ข้อมูลชนิดหลังนี้นักเรียนจะเข้าใจยาก หากไม่มีความรู้พื้นฐานทางอุตุนิยมวิทยาเพียงพอ ในที่นี้จึงขอให้นักเรียนทราบเฉพาะข้อมูลธรรมดาที่เป็นข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญดังนี้ เมื่อหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่เหนือน้ำทะเลที่มีอุณหภูมิมากกว่า 26.5 องศาเซลเซียส ในตำแหน่งที่อยู่สูงกว่าละติจูด 5 องศา สามารถทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้แล้ว เราจะเรียกแบ่งระดับความรุนแรงของพายุจากความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางเฉลี่ยดังต่อไปนี้ ลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางเฉลี่ยในช่วงเวลา 10 นาที ซึ่งกำหนดเกณฑ์นี้โดย องค์การอุตุนิยมวิทยาโลก หรือ WMO
ทั้งนี้ ค่าที่กำหนดสำหรับพายุหมุนเขตร้อนอาจแตกต่างกันไปบ้างในแต่ละภูมิภาคหรือประเทศ ตามที่ตกลงกันภายใต้องค์การอุตุนิยมวิทยาโลก
ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางมากกว่า 22 นอต แต่ไม่เกิน 34 นอต จะถูกจัดให้มีความรุนแรงในระดับที่เรารู้จักกันดีว่า Depression หากพายุในระดับนี้สามารถพัฒนาต่อไปได้ จนความเร็วลมสูงกว่า 34 แต่ไม่เกิน 63 นอต เราจะเรียกพายุในระดับความรุนแรงนี้ว่า พายุโซนร้อน ซึ่งเราสามารถแบ่งความแรงของพายุโซนร้อน หากมีความเร็วลมสูงกว่า 48 นอตว่า พายุโซนร้อนกำลังแรง และพายุที่มีระดับความรุนแรงมากที่สุดคือ พายุไต้ฝุ่น ซึ่งจะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางสูงกว่า 64 นอต ซึ่งหากพายุมีความรุนแรงในระดับไต้ฝุ่น จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากในบริเวณที่พายุเคลื่อนที่ผ่าน เมื่อทราบสาเหตุของการพัฒนาจากหย่อมความกดอากาศต่ำไปเป็นพายุหมุนเขตร้อนแล้ว ก็คงหาสาเหตุของการลดกำลังแรงของลม หรือการสลายตัวของพายุได้ไม่ยาก หากพายุเคลื่อนที่ผ่านอุณหภูมิน้ำทะเลที่ต่ำกว่า 26.5 องศาเซลเซียส หรือมีมวลอากาศเย็นเคลื่อนที่เข้าใกล้พายุ ก็สามารถทำให้พายุลดกำลังลงได้ อีกสาเหตุที่สำคัญคือ การเคลื่อนที่ขึ้นสู่ฝั่ง ความสูงของแผ่นดินจะขัดขวางการหมุนเวียนของลมพายุ
เมื่อพายุขึ้นฝั่งจะสูญเสียแหล่งพลังงานจากพื้นน้ำในมหาสมุทร
หรือที่เรารู้จักกันดีว่าความสูงของแผ่นดินทำให้เกิดแรงเสียดทาน ซึ่งส่งผลให้ความเร็วในการหมุนลดลงนั่นเอง แต่หากพายุเคลื่อนขึ้นสู่ฝั่งด้วยกำลังแรงมากๆ และสามารถเคลื่อนที่ผ่านสู่ทะเลได้อีกครั้ง พายุนั้นก็จะสามารถทวีกำลังแรงได้เช่นกัน ดังเช่นพายุไต้ฝุ่นเกที่เคลื่อนขึ้นสู่ฝั่งด้วยความแรงในระดับไต้ฝุ่น และเคลื่อนที่ลงสู่ทะเลอันดามัน และแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นได้อีกครั้ง
นอกจากนี้แล้ว พายุไต้ฝุ่นหรือพายุหมุนเขตร้อนอาจอ่อนกำลังลงเมื่อเข้าสู่บริเวณที่มีอากาศเย็นและแห้งปกคลุมอยู่ เช่น บริเวณความกดอากาศสูง เพราะมีการถ่ายเทพลังงานจากตัวพายุสู่บริเวณแวดล้อม
ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ของพายุนั้น ก็ขึ้นกับระดับความรุนแรงของพายุด้วยเช่นกัน เนื่องจากพายุหมุนเขตร้อนจะทำให้เกิดฝนตกหนักและลมแรงในขณะเดียวกัน เราเรียกชื่อพายุหมุนเขตร้อนที่มีกำลังแรงสุดว่าพายุไต้ฝุ่น นักวิทยาศาสตร์ใช้เรียกพายุที่เกิดเฉพาะในมหาสมุทรแปซิฟิกเท่านั้น ส่วนพายุที่มีกำลังแรงสุดที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแอตแลนติกเรียกว่าพายุเฮอริเคน และถ้าเกิดในมหาสมุทรอินเดียจะถูกเรียกว่าพายุไซโคลน
จากความรู้ที่นักเรียนได้รับจากสื่อการสอนนี้ ซึ่งเราได้เรียนรู้ปัจจัยต่างๆของการเกิดพายุหมุนเขตร้อน ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิน้ำทะเล การไหลเวียนโดยรอบพายุ รวมถึงตำแหน่งของการเกิดพายุ ปัจจัยเหล่านี้เองส่งผลให้พายุนั้นสามารถที่จะทวีกำลังแรงขึ้น หรือลดระดับความรุนแรงลง ความรู้ที่นักเรียนได้รับนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ